สวัสดีครับพี่โก้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Dune พิภพทรายนะฮะ ซึ่งดูภาคหนึ่งแล้วรู้สึกว่าชอบมาก และพอมีภาคที่สองเนี่ย มาดูกันนะฮะว่า ทางผู้กำกับนี้เขาจะถ่ายอะไรให้เราได้ดูบ้าง เป็นที่น่าสนใจบ้าง เพราะนั้น มาชมกันครับ
เริ่มต้นที่การทำลายล้างสุดอลังการ
This world is beyond cruelty.
แม้จะมีเพียงน้อยนิดก็พยายามตัดมาให้ทุกๆคนได้ชมว่า ฉากนี้ยิ่งใหญ่จริงๆ และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ
Fighting the Harkonnens for decades.
ฉากมหากองทัพท่ามกลางทะเลทรายเป็นภาพมุมกว้างสุดอลังการ
My family's been fighting them for centuries. And they were massacred.
ดูแล้วยิ่งใหญ่จริง และนี่เป็นอีกช็อตที่ประทับใจที่ บอกว่าที่นี่ไม่ต้อนรับเจ้า นางเอกกำลังจะแปลให้พระเอกฟังพระเอกบอกว่าข้าเข้าใจ
He said
I got that.
ขอบคุณ
Thanks.
เท่มากเท่สุดๆเลยบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำของพระเอก ทั้งๆที่เป็นเด็ก แต่มีความเป็นผู้นำอย่างเต็มเปี่ยม แกร่ง เท่สุดๆ มาถึงช็อตนี้ที่จะไม่เอ่ยถึงไม่ได้เลย นั่นคือช็อตที่พระเอกได้เจอกับอาจารย์ของพระเอกที่ได้คิดว่า ได้ตายไปแล้วในภาคที่หนึ่ง มีใครเห็นอย่างผมหรือเปล่า รอยยิ้มของพระเอกช่างดูน่ารักดูอบอุ่นดูไร้เดียงสาเหลือเกิน เห็นแล้วประทับใจมาก
Do you believe in Paul?
There are signs.
The prophet. Why is that a bad thing? Use it.
โทนของหนังออกมา ได้ dark มากหลอน
Because all my visions lead to horror.
มาก กึ่งหนังผีกึ่งหนังสยองขวัญ ซึ่งหนังคุมโทนเป็นแบบนี้ชอบมาก
Because you lose control. Because I gain it.
โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นพวกสายโหดสาย dark อยู่แล้ว
Johnny, do you believe in me?
สายหลอนด้วย อย่างที่บอกไว้ข้างต้นหนังทั้งเรื่องนี้ชอบหมดเลย
Paul Atreides is still alive.
ยกเว้นอย่างเดียวคือแอคชั่นคิวบูขาดความหนักหน่วงขาดความรุนแรงทั้งทั้งที่เล่นได้ตั้งเยอะมันต้องเวอร์มันต้องมันมันต้องสะใจมันต้องโชว์ภาพมันสวยงามแต่นี่แอคชั่นคิวบูทำออกมาได้ธรรมดาโคตรโคตรโคตรธรรมดาเลย ไม่รู้จะว่าไงเพราะมันธรรมดาจริงก็ใช่ว่าจะให้ได้อย่างจาพนมหรือว่าเจ็ตลีหรอกนะแค่ให้ได้เท่ากับเจสันบอร์นนี่ผมก็ว่า work แล้วโคตรมันที่สำคัญเท่ด้วยนั่นแหละที่ผมติหนังเรื่องนี้นอกนั้นเยี่ยมชอบทั้งเรื่อง
Look who's back from the dead.
I will do what must be done.
และนี่เป็นอีกช็อตที่ผมชอบมากกล้องมุมบนมุมนี้ตอนแรกดูไม่ออกว่ามันคืออะไรที่แท้ หัวคนทั้งนั้นเจ๋งโคตร
We gave them something to hope for.
That's not hope!
I will love you as long as I breathe.
This prophecy is how they enslave us!
It's not a prophecy. It's a story.
I don't care what you believe. I believe. I am Paul Muad'Dib Atreides, Duke of Arrakis!
ช็อตนี้เป็นช็อตในความยิ่งใหญ่ของพระเอก และทรงพลังมาก
He who can destroy a thing has the real control of it.
จริงๆทั้งหมดนี้ผมชอบ และหลายอย่างเลยนะฮะแต่ที่ค่อนข้างจะขัดใจมากๆก็คือว่า แอคชั่น คิวบูทั้งทั้งที่พระเอกใส่ power suit นะฮะแต่ผู้กำกับทำคิวบูออกมาได้แค่นั้นนะจริงๆมันควรจะเวอร์กว่านี้เพราะว่าทางผมเองคือชอบดูหนังแอคชั่น ซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็เวอร์เวอร์ฮะแต่ในการคุมโทนหนังต่างๆให้ดูออกมาเป็นเหมือนกึ่งๆสยองขวัญและเป็นเรตติ้งที่จริงจัง รู้สึกว่าโอเคมากๆเลย ชอบชอบครับ
Have you ever had a dream about your first ride?
You're brave, we all know that.
แล้วแล้วก็มาถึงไฮไลท์ของเรื่อง
Be simple.
ถือได้ว่าเป็นช็อตโชว์ของ trailer เลยก็ว่าได้ พิชิตนอนทราย ช็อตนี้กรี๊ดเลย ยิ่งใหญ่มาก
We gave.
Dune พิภพทราย อลังการสุดขอบฟ้า
ท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำรายการต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
In the deserts of Arrakis, a giant sandworm.